สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ <laughs> มื้อนี้พามายินดีกับสมาชิกใหม่นะคะมื้อนี้เฮาได้สมาชิกใหม่นะคะ เป็นตัวเมียนะคะ น้องเป็นตัวเมียนะคะวัวนะคะ กำลังจะอัดคลิปจริงก็มาขี่ใส่นา ตัวก็มาขี่ใส่นา มื้อนี้นะคะเฮาได้สมาชิกใหม่นะคะ พ่อนะคะอันพ่อมันนี่สิเป็นพ่อเทียมนะคะ ใส่ลูกหลอดเป็น หลอดผสมเทียมนะคะ แม่นี่จะเป็น บรามันนะคะ ลูกผสมบรามันนะคะ จะเป็นบรามัน อันนี้ลักษณะลูกที่ได้นะคะ วันนี้ได้มาน่ารักนะคะ ตัวสีขาวนะ เพราะว่าพ่อเขาสีขาว คลอดมื้อเช้านะคะท่านผู้ชมยังบ่ทันได้ อันใดลกก็ยังบ่ทันได้นะคะ คุณแม่ก็หวงลูกมากนะคะ อันตอนยังบ่คลอดลูกนี่ก็ยังว่าสมก็ยังว่าเขาไปเกาเขาไปลูบไปคลำได้นะคะ ตอนนี้หวงยิ่งกว่าหมาอีกนะคะ ห้ามใครเข้าใกล้นะคะ ลูกเขากะ นี่มากวนแต่เจ้าออมทรัพย์นะคะ มาดูดนมออมทรัพย์นะคะ สรุปชื่ออะไรนี่ ขุมเงินบ่
ขุมทอง
ขุมทอง เออ ขุมทองนะคะ เด็กหญิงขุมทองนะคะ งัวตัวนี้นะคะ สมเลี้ยงมาประมาณ 3 ปีนะคะ ให้ลูกสองโตนะคะ 3 ปีสองโตนะคะ ลูกตัวแรกที่ได้จากเขานะคะ สิได้เป็นลูกตัวผู้นะคะ ลูกตัวผู้ ปล่อยออกไป 24,000 นะคะ 15 เดือนนะคะ รอบนี้ฟลุกนะคะ รอบนี้เราได้เป็น ตัวเมียนะคะ เราก็ได้แม่บล็อกของคอกเราเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงงัวเนาะ งัวก็สิคืนทุนช้าแน่นะคะท่านผู้ชม งัวตัวนี้ขึ้น คือการเลี้ยงงัวมันจะบ่ได้คือการเลี้ยงแพะเนาะ มันก็สิคืนทุนช้า เพราะว่า ระยะเวลาของการให้ลูกของเขาระยะเวลานานนะคะ แล้วก็การเลี้ยงนานนะคะ แต่ว่าพอถึงลูกตัวหนึ่ง ปล่อยออกไปมันก็บ่แม่นหลักพันคือแพะนะคะ ปล่อยออกไปก็หลักหมื่นนะคะ นี่ก็ถือว่าสามตัวนี้ที่มีอยู่ในคอกก็ถือว่าเป็นกระปุกออมสินของเรานะคะ เป็นกระปุกออมสินนะคะเนาะ ไปเดี๋ยวน้องส้มไปปลูกหญ้าต่อก่อนนะคะ อัปเดตให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวให้เขาลุกเขายืนก่อนนะคะ ให้แล่นเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวส้มสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ สำหรับ ลักษณะโครงสร้างของเขานะคะ ตอนนี้นอนนะคะ ไม่สนใจนะคะ ลมหนาวก็หนาวนะคะ ไอ้นอนก็นอนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวน้องส้มลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอ้า เก็บไปเก็บเลยจ้ะ